สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับหนูนะคะ
กับช่องกายพาแฟมิลี่
วันนี้หนูพามาสวนสัตว์ค่ะทุกคนนั่นนั่นนั่น
กด ใช่ นั่นเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ อันแรกกันเลยนะ
ใช่ค่ะไปกันเลย
ไปกันเลย
ฮะ
คิดว่าสัตว์ตัวแรกคืออะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูกัน
เนี่ยหมีดำที่เราดูกันตอนนั้นน่ะ
จริงเหรอ
ไปดูข้างใน
แต่แต่หนูจำไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
สีดำที่อยู่นั้นน่ะ อืม
อ๋อรู้แล้วเราเคยมาจริงๆเฮ้ยนี่แต่เขาปรับปรุงใหม่มาเยอะมากเลยนะเนี่ย
เออเขาปรับปรุงใหม่แล้ว
เขาปรับปรุงใหม่มาเยอะมากเลยอ่ะ
ตอนนั้นน่ะมันยังเป็นรั้วๆอยู่เลยแล้วก็เป็นทางเดินแตกต่าง
เราไปลงทะเบียนก่อน
นี่ไม่ตอนจากเขาปรับแต่งเยอะกว่าเดิมมาก
เฮ้ย หนูจำได้เมื่อตอนนั้นเนี่ยที่เราให้อาหารอะไรนะ
ตรงนี้ไง
ที่เราไปให้อาหาร
แล้วก็หมีควายอ่ะที่แม่ซันบอก ไม่ใช่จริงๆด้วยทางเดิมเหมือนเดิมเลย
กินไกโอเค อ่ะไปยืนรอ
เต่ายักษ์
ไม่ใช่จริงๆด้วย
เต่ายักษ์ เต่ายักษ์เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหน เฮ้ย เต่าทรายใช่ไหม กินเต่าทรายเปล่าที่ที่เขาบอกอ่ะ
นี่เต่าใหญ่อะกิน บอกที่เต่าเนี่ย
กระดองมันใหญ่
โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห
เป็นเต่านี่
เป็นร้อยปีเลยมั้งเนี่ย ไป
น่าจะเป็นเต่านี่
ไปไปนู่นต่อ
มันใหญ่มาก
ไหนนี่เราจำได้
จำได้ยังอ่ะ
เราเคยมา ใช่เลย พื้นที่ไปดูแล้ว
ตรงนี้อ่ะ
เราเคยมา
ตรงนี้คือกวาง
ขึ้น ไม่กี่วิมันก็จะปบกันตายแล้ว แต่ขอให้ไม่มีใครไปยุ่งก็พอ ยามดีเลี้ยวแกะมันตายมันก็แข็งอย่างนี้แหละแต่ว่ายิ่งไปแบบนั้นนะย่าครั้งที่แล้วเหยียบของเราครั้งนี้น่าจะไม่รอดอะ
แข็ง
แต่ว่าถ้ามันแข็งก็มีไม่มีใครมาเหยียบได้แล้ว ใช่ไม่สามารถแตกได้
มาพ่อเบียร์มาแล้วมา
แตกสิครับรออะไร
รีบรีวิวนะจะได้เสร็จเสร็จเอาของไป
เชื่อดิยังไงมันก็หาอยู่ดีอะ
อ่ะอ่ะ น้องกินถือให้แม่อันหนึ่งกายมาเอาที่แม่ อืม อ่ะ
อืมอันนี้อันไหนจัง
อุ้ยฝนเริ่มตกแล้วกายกายโยน อุ้ยเร็วๆเหอะฝนเริ่มตกแล้ว
จ๋าไอ้ตัวที่สองกำลังจะงอก อือฮึ
ไปเร็ว
เอามาดิ
นี่นี่นี่กายอะไปเดี๋ยวเดินมา
นี่มากเลยอ่ะแม่ดึงมาให้หน่อยละกัน
อ่ะดึงมาอ่ะ
ดึงออกมาเลยถึงจะได้เอาให้
อืม ไป
ที่ นี่เป็นนี่ น้อย น้อยจริงน้อย เฮ้ยหล่น
เร็ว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 
เฮ้ยหนูเห็นสัตว์ล็อกคีโร่ไหม เหมือนเหมือนมาตัวเดิมไหมเหมือนเหมือนตัวเดิมไหม แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ไป ไปเร็วไปเดินต่อ ยีเร็วฝนเริ่มตกแล้ว
อืม รีบกิน ไว้ตรงนี้
ก็จ๋ารีบกิน
จุกกลับบ้านแม่อย่ามาตกนะ
เออเดี๋ยวมาตกใหม่ไป
ฝนเริ่มตกแล้วแม่
เรารีบเลยรีบรีวิวไง
แม่ฝนเริ่มตกแล้วว่าแม่ให้อาหารตัวนี้ดิ
อ่ะอ่ะไปให้อาหารตัวนี้
อากาศเย็นมาก
อ่ะ อ่ะ อ่ะกินให้รีบให้ดิ เร็วรีบให้เพราะฝนจะตก อ่ะเร็ว อืม อืมกินไป ไป
อ่ะเอาค้าไว้นี่แหละ เอาค้าไว้เลย
ไป นี่อันนี้นกขุนทองกินนกขุนทอง กินพูดดินกขุนทองอันเนี้ย
นกขุนทอง
อืมไป ไปดูตัวต่อไป
นกขุนทองนกขุนทองนก
มา
กินผักไหม กินผักไหม ไม่กินหรอก น้องไม่กินผัก
ต่อไป
หรอก
มา
จัง
ไก่ฟ้ากินไก่ฟ้าหลังขาว
ไก่ฟ้าหลังขาว
เออไก่ฟ้าหลังขาว
ไก่ฟ้า
โอ้ยแต่มันสวยนะดูสิ
สวยเนอะ
อ่ะไปตัวต่อไป
กินไหมกินกิน
อันนี้ไก่ฟ้าหลังเทา
กินไหม
กินอันนี้ไก่ฟ้าหลังเทาพูดดิ
กินไหมกินไหม กินไหม ก็ก็ก็แกงมันพอแล้ว
ไป ไก่ฟ้า
อะไรอ่ะ
กินมาดูนี่ก่อน
ว้าย จับขึ้นมาเลย แล้วก็ให้สัตว์กิน
ไป
นี่ไก่ฟ้าจันทา
จันทบูรณ์ลูกไป ไก่ฟ้าสีทอง
ไก่ฟ้าสี
ไก่ฟ้าสีทองหุ้ยอันนี้สวยมาก หุ้ยอันนี้สีสวยมากเลยอะเนอะ
มันกำลังขุดอ่ะ
อันนี้สวยมาก
มันกำลังขุดอยู่อ่ะ
ไป ไปเดี๋ยวฝนเริ่มตกหนักแล้ว
แต่ที่นี่ไม่มีงูให้ดูเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็ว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 
งำงำ
ไปไปดูอูฐกันกิน
หนูให้จะยังให้อาหาร
ไปดูอูฐกัน
จะให้อาหารอูฐ
ไป
อยากอยากให้อาหารอูฐอะแม่
ช้านี่เราไป
ให้อาหารอูฐนี่
ตอนเราไปให้อาหารอูฐกัน
ให้อาหารอูฐกัน
ใช่
เนี่ย อุ้ยเอ๊ะ
กาย
อุ้ย หักเลย หักยาก
เร็ว เอ็ด เอ็ด เอ็ดหันหน้าดิกินให้ไหม
ไม่
เอาไหม
ไม่
กายให้ไหม กินลองให้ กินลองให้มันไม่กัดหรอก
มันอยากเย็นอ่ะ
ยืนตรงนี้ กินอะไรจ๊ะ กินอะไร มันอยากแหย่งจริงๆอ่ะ อ๋อเอาไปแล้วเราไปทางนี้เอาเขาเอาอาหารมาให้
ว้าวหัวมัน มันเดินตามเลยอ่ะ
กินเก่ง กินเก่งมากเลยอ่ะ
มันเดินตามอ่ะ
เออ
มันเดินตามเลยอ่ะ
เขารู้ก็เขามันรู้ไงว่าเขาเอาอาหารมาให้
หนูอยากเห็นเขาเอาอาหารมาให้
เขาเอาอาหารมาให้ กายถอย
มันมันมัน
กินทิ้งจ๋าดูดิ
อ๋อเป็น ไป กายไปฟังนี่นี่นี่ นี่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 อุ้ยอันนี้อะไรนะ
แม่เอามา
มันไม่ได้กินผักนะนกอ่ะ
เอาให้นกกินผัก
ไป
กินผักไหม
มีอูฐอีกตัวนึงไป
แล้วจอนจอน
กายมาเร็วมา
จอมจอม ให้อุดอีกตัวหนึ่งกินแล้ว จ้า ลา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 
นี่เร็ว
ลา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  กินอาหารมั้ย
ตรงนี้ก่อน
นี่อะไรอ่ะ
โอ้หยอง
มันชื่อหมูหยอง
มันชื่อเหมือนแมวเราเลยอ่ะ
<laughs> หมูหยองหมูหยองเหรอ
ชื่อเหมือนแมวที่บ้านเราเลย
<laughs> หมูหยอง
มันชื่อหมูหยองอ่ะ
มากเลยหนังมันก็ก็โค้งมากเลยนะเนี่ย มันขี่ได้
ฟันมันไม่สวย
กินเป็นสิบสิบโลเลยอ่ะวันนึงอ่ะหุยเร็วๆฝนตกเยอะแล้วอ่ะ
มันกินเยอะมากเลยอ่ะ อุ้ยแม่ดูชั้นนี้ดิ
อุ้ยเบียร์
ดูดิ
ฉันนี้เก่งมาก
อันนี้บ่อจระเข้นะ
โอ้ย แม่นี่มันแบบ
แล้วก็มี
โหน
ชะนี
โหนได้เยอะมากอ่ะชะนีอ่ะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรช่างมัน อยากฝนมันไปไงปัดฝนปัดฝน ชะนีชอบเล่นฝนหนอ
โหเบียร์เอ้ย ไม่นั่งฝนตกยังไงเราจะทำยังไงเนี่ย
ทำไงดีอะแม่ฝนตกแล้ว อ้ายวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่หลบฝนนี่กายมานี่ก่อนมานี่ก่อน
วิ่ง อุ้ยแม่อุ้ย
มันตกใจเรา มันตกใจเรามานี่ มันตกใจเราไม่ใช่เราหรอกมานี่กายมานี่
มันกลัว
กายอย่าไปนี่มันมันตกใจเรามานี่มานี่
มันกลัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันหลุดออกมาได้นะ
เปียก เออเปียกอะ
เอามานี่เช็ดผมก่อน
อุ้ยแม่น่ารักเนาะ
มัน
อืมอืม อืม
มันน่ารักมากเลยอยากให้ตาจับ
มานี่มา มานี่มา
ใช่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  ยายเฮ้ย
มีมีจระเข้บ่อน่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
สวยนะชะนีมันน่ารักเนอะ
น่ารักอ่ะตามันกลมบ้องยะ
ไป
ไปไปไปดู
อืม
ไป
น่ารักอ่ะ
ไป
อุ้ยถือว่ามันฉลาดอยู่นะเนี่ย
น่า รัก น่ารักอ่ะอุ้ย
ใจ
มันมันกระโดดมาค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูตกใจจริงอ่ะ
เออ แม่ก็ตกใจ นี่นี่นี่มีบ่อจระเข้อยู่ข้างในนี้
ไง
จระเข้ยังอ้าปากทำเหมือนเดิม
เออ นี่ไงจระเข้อยู่ตรงนู้นนอนอยู่นู่นตัวหนึ่งกิน
ไอ้ช่วยมันงับอยู่แต่
มันมีสองตัวเหรอหรือว่ามีหนึ่งตัว นี่แล้วก็มีหมาป่าตรงนี้ด้วยอ่ะ มีหมาจิ้งจอก มีหมาจิ้งจอกด้วยแม่ แม่
งับกันไม่ได้หรอกมันงับไปงับมามันก็ฟาดมัน
อ่ะไป ไปดูหมาจิ้งจอกต่อเร็ว
มีหมาจิ้งจอกด้วย
กายอย่าเอามือเข้าไปนะกาย
หมาจิ้งจอก จิ้งจอกจิ้งจอก นี่ไง
ตัว ไม่ไปแต่จะพากันมาเรียง
ไอ้กรีนถอยออกมา มันบอกว่า
หมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกมีสองตัวเป็นเพื่อนกัน
น่ารักอ่ะ
เนอะกายว่ามันน่ารักไหม
ฝนตก
ไปไปต่อเห็นไหม
ไม่น่าเลยไม่น่าเล่นเลย
เฮ้ย ตรงนี้หนูงงมากเลยว่าตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเต่านี่ไง กระดองเต่า
ทำไมมันสกปรกจัง
มันสกปรกอ่ะไปเหอะมันสกปรก
แต่มันเขาคงไม่ได้ล้างอ่ะ
แต่มันสกปรก
เขาไม่ได้ล้างเปล่า
ก็นั่นไง
เฮ้ยมันมันปีนออกมา
ไปต่อแล้ว
ฝนฝนอ่ะ เหม็น
ไกลไหนมานี่ดิ เออนกนี่นกนี่นกนี่ นก กบ นกกา หงนกกาหง นกกาหง
นกกระหง
นกกาหังนี่น่ะอ่านผิด
สวยงามมากเลย
นกกาหัง
นกกาหังนก
หออ่างอหัง
นกกาหังเหรอ
นกกาหัง ไปต่อค่ะ
อาใจ อะไรตรงนี้อ่ะ
ยายไปแล้ว
มี
นกกระจอกเทศมันนอนหลับไปแล้ว
นก นกกระจอกเทศ
มันนอนหลับไปแล้ว
นอนหลับเหรอ
ไป
อุ้ย มี
มีหลายชนิดนะสัตว์ที่เนี่ยเนาะ
อะไร มีหลายชนิด
อุ้ยกวางน้อย อุ้ยอันนี้กวางน้อยอ่ะ
อะไร อะไร ไว้
เฮ้ยใช่อันนี้ใช่กวาง
มีเต่ายักษ์ด้วย
เก้งอ่ะ
แก้งเหรอ
เก้ง ไม่ใช่กวางอันนี้มันเก้ง
แก้ง
อ้าว
ไหน
เต่ามันตัวเก้ง
เออจริงด้วย
มันหลงมาได้ไงอ่ะ
อ้าว
ใช่มันเป็นเพื่อนกันปะ
เป็นเพื่อนกัน มันเป็นเพื่อนกัน มันอยู่ด้วยกันได้
ตะภาพน้ำ ตะภาพน้ำจะเจอไหมเนี่ย
ตะภาพน้ำคือตัวอะไรอ่ะ
คล้ายๆเต่าไง
ตะภาพน้ำหรอ ไม่เคยเห็น
ก็จำแบบ
ไม่เคยเห็นเลย เนาะ ขึ้นลองขึ้นไปดู
นั่นไง
ใช่
นอนอยู
ไงที่มั่นแบนๆนี่ไง กินเห็นยัง
มันเหมือนไม่มีกระดองเลย
มันมันทำไมมันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่เต่ามันเหมือนก้อนหินหรืออะไรแบน
ทำไมทำไมหลังมันเหมือนแบบเป็นกระดาษ
ๆ <laughs> มองเหมือนหินเลย
ตัวใหญ่มาก
อืมนั่น
หลังมันแบบ
ไป
สิ
แบนมาก
เออหลังมันแบนๆตะภาพน้ำใช่มันเป็นกลมๆแบนๆ
เหมือนกระดาษเป็นลูกวงกลมอ่ะ
เป็นอะกลมๆแบนๆอะ
ไป
ไปเลยไป
เราเดินจนฝนหายจากฝนตกจนฝนหยุดละ
ฝนหยุดตกเลย
ไป ไป กายไปลูกไป
ปูปลา เนื้อปูปลา
ค่าเข้าแต่จะมีอาหารให้ด้วย นี่กวางตัวนี้สวยมาก
นี่กวางตัวใหญ่
อืมตัวนี้มันสวยนะเนี่ย
กวางป่า นี่กวางป่าตัวใหญ่มาก
นี่นี่กวางสวยมากดูขวานหัวเขามันดิ
ลูกกันไหม
เห็นไหมมันกินอิ่มแล้วไง
เขามันสวย แม่จะจับมันแต่มันกัดนะ
ไม่ว่ามันเชื่อง
เออมันมันเชื่องจริงๆนะเนี่ย
ไปแล้วบ๊ายบาย อุ้ยมันวิ่งอย่างเร็วเลยอะ
แต่เดี๋ยวช่างมัน
ไป
มีด้านบนตรงนู้นด้วย
โอ้
ตรงนี้ไหม
แสดงว่าเวลาฝนตกมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดเลยอะ
เหรอ
ตอนที่ฝนตกนั่นไงมันขึ้นไปนอนข้างบนนู้น
อ๋อตรงนั้นเหรอ
เมื่อกี้ฝนตก
อุ้ยมันมีใบไม้อันนึงมันบังอยู่นี่นะ
นี่ไงกินเห็นไหมนู่น กิน
มันมีใบไม้เห็น
ไม้ต้นหนึ่งบังเราอะบังฝน
อ๋อมันมีใบไม้อันนึงบังมันก็เลยขึ้นไปนอนบนนั้นเวลาฝนตกหนักๆนี่มันฉลาดเนอะปะ
อืม เออมีที่ตกฝนแล้วก็มีที่เดินเล่น
ใช่เหมือนเราอะเวลาเราเราฝนตกเราก็ต้องหลบฝนมันเป็น
โหสะดวกสบายมากเลยอะ
มันเป็นสัตว์มันก็ต้องหลบฝนกัน
ใช่ ฝนตกเปียกเปียก
กลับบ้านดีกว่า
นี่นี่นี่ตัวจิ๋วมันนอนหลบใต้กิ่งไม้
อืมจริงด้วยตัวจิ๋ว
ไหนอะ
นู่นมันตัวจิ๋วนู่นไง
อ๋อตรงนั้นเหรอต้นไม้บังโคตรใหญ่
ต้นจิ๋วตัวจิ๋ว
นี่เนื้อทรายกิน มันคือเนื้อทรายนอนอยู่นะเนื้อทราย
อ๋อนั่นไงมันนอนหลับอยู่ตั้งหลายตัวนี่นา อ๋อเมื่อกี้ฝนตกลงมาไงมันเลยไปหลบฝนอยู่ตรงนั้น
ใช่เนื้อทราย
อืม นั่นแหละสิ
ไป ไป
นั่งก่อนดีกว่าเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
อ๋อมีหมีดำมีหมีดำตัวสุดท้ายแล้วปะ
หมีงูเสือด้วยมีเสือด้วย
ปะ ปะ
ข้างล่างมีเสือ
ปะ เพราะยังไงเราก็ต้องเดินออกทางนี้อยู่แล้วปะ
ข้างล่างมีเสือด้วยมีเสือเลี้ยวขวาเลยดิ
โอเค ไปดูก็ไปดู
โล่งก่อน หมีดำ
เดินโดดเดี่ยวเดียวดายนู่นนู่นนู่นแม่ไปจูง
ไอ้กินกิน
หนูให้ไปแล้วหนูไม่เห็นกลัวเลย
เสือเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไปล้างมือก่อนดีกว่ากาย กายไปล้างมือตรงทางเข้าก่อน ไม่ได้จับอะไรหรอจับ
นี่ดูดูเสือเลี้ยวขวา
ล้างมือแป๊บนึง
โอ้ยเร็วเกิน
เบาเบา
เย็นสบาย
กินล้างอีกสิ อ่ะพอปะปะ มานี่ขวดลูก
มาเร็ว
อ่ะไปจะได้ไม่ต้องตีกัน อ่ะ มีแรงจะได้มีแรงเดินต่อ
ขึ้นไปด้านบนได้ไหม
อ่ะ ใช้หลอดเปล่า
ไม่ไม่ต้องใช้หรอก
ไม่ใช้หลอดหรอกมั้งกระดกกินเลยนะ
หนูอย่าเพิ่ง
ไหนกายแม่แม่เปิดให้
จะเปิดจะเปิดจนอย่างนั้นจะออกแล้ว
อ่ะ ให้แม่กินบ้างนะ
อยากลองขึ้นไปด้านบนอะ
ไม่ต้องหรอกรีบเดินเถอะไม่ไหวแล้ว
ได้
นกในนู้นนก
ด้านบนมีอะไรอ่ะ
ก็ขึ้นไปดูไอ้นี่เฉยๆนี่ไง เนี่ยขึ้นไปดูนกไอ้นี่เฉย
นกกระเรียนเหรอ นกกระเรียน
นี่
เสือ ตัวใหญ่
เสือดาว สองตัว
เสือดาวสองตัวเลยอ่ะ
นี่ไงนู่นแต่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ดุมากเลยอ่ะ วิกายมันมองกายอ่ะ
มันต้องการอะไร
อุ้ยมันอยากกินกายแน่เลยอ่ะ
<laughs>
อะไรเนี่ย
กายมันอยากกินกายแน่เลยอ่ะ
อุ้ยต้องการจับตัวเมียแน่เลยอ่ะ
อุ้ยมันท้องอยู่อ่ะ
มันกำลังท้องอยู่
อุ้ยมันท้องอยู่
มันต้องการเนื้อ
อุ้ยมันท้องอยู่นี่ไงท้องตุยเลย
อ๋อ
มันท้องอยู่
แต่เห็นก็รู้แล้วอ่ะ
ไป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 ดูตัวอื่นต่อเร็ว
นี่นี่ นี่ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
เออ
ใช่
แยกกัน มันผสมพันธุ์กับตัวอะไรอ่ะ
กายมันเป็นเพื่อนกายหรือเปล่าดูสายตามันสิมันหรือว่ามันอยากกินกาย
รู้อยากกินไหมอ่ะอย่าไปใกล้มากนะ
อุ้ยไปไป อย่าไปใกล้มากเขาบอกว่าเสือระวังกัดเด็กนะ
ระวังโดนกัด
ฟ้า ไก่ฟ้า
ไฟฟ้าพญาเลอ
พญาล้อ
จะจะไปถามเขาสิว่ามันกำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหมอ่ะ
พลาเรืออะไรนะ
ไป
เราจ๋า เขาเขาจับ
ใช่จับผสมพันธุ์แล้วก็แยกกรงกันใช่ถูกต้องให้มันอยู่แยกกัน อันนี้อะไร
แต่อีกปีนึงถ้าเกิดเรามาอีกมันก็น่าจะมีลูก
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
อืม
มีพลังงานบางอย่าง
ปลากินปลา
เสือปลาเหรอ
นี่ไงนี่ไงหน่อยนี่ไง
ไหน อ้าวตัวแค่นั้นเอง
ฮะ โอ้
ตัวนิดเดียว
น่ารัก
มันเหมือนแมวเลย
แม่ผาตก
ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
เก็บมาดิเก็บมา เก็บมาถือไว้เฉย
ไม่เอาอ่ะ ช่างมัน
เหมือนน้องเหมียวเลยอ่ะ
เออเหมือนแมวเลยปะ
ถ้าเกิดจับได้จะน่าดี
อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย
มันมี
ตัวอะไรเนี่ย
มันมันไม่เหมือนหมีมันเหมือนแมวน้ำ มันเหมือนอะไรนะ
นี่หน้าตาเหมือนแมวน้ำจังเลยอ่ะ
เออ
หมีขอ
ทำไมมันเหมือนไม่เหมือนหมีเลยอ่ะ ซูมดิ
ด้า แม่จ๋าด้านบนก็มี
หน้าตาเหมือนแมวน้ำเลยอ่ะ
โอ้มีหลายตัวเลยอ่ะ โอ้มีหลายตัวเลย ลายเมฆเสือลายเมฆ แม่เสือลายเมฆ
นู่นมันหลับอยู่ข้างใน
แม่จ้าจ๋านู่นเสือลายเมฆ
เจออะไรกิน โหเจ๋วด้วยอ่ะ
เสือลายเมฆ
นี่ เสือ ไฟอ๋อ
งูอยู่ตรงนู้นงูอยู่แถวนี้แหละ งูอยู่แถวนี้แหละมันล่าดู
เสือไฟ ใช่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  เสือไฟ แมวดาว
มันอยู่ไหม นี่ไงแมวดาว เหมือนลูกแมว
โอ้น่ารักจัง
นี่
ไหนมานี่เหมียวมาดูดิมานี่เหมียวไหม
เหมือนเหมียวเลยอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่เหมือนเหมือนแมวลายเสือเลยอ่ะ
อ๋อ
แมวดาว
มองเห็นไหม
เห็นเห็น
มาเร็ว แม่ตาจ๋าสมุด
ตรงนี้ก็เสือเหรอ
สมุดที่ตอนในหนังสือการ์ตูนเคยเคยมีเขียนไว้แล้ว
อันนี้เสือโคร่ง
ไหนอ่ะ
ไหนอะ
กายเสือมันหิว
ไหน
ไหนทำไงดีอะ
ไหน ไหน
ไม่รู้แม่ดูอยู่
ไหน ไหน
อยู่ข้างในเหรอมั้ง ปะ ไม่มีอ่ะ
โอ้ไม่หลับอยู่
น่าจะอยู่ข้างในกรงนู่นแหละ
น่าจะใช่
ไม่มีมันอยู่หลับอยู่ข้างในปะ ไปดูหมีดำกัน ไปดูหมีสีดำ
อันนี้อะไรอ่ะ
หมีที่เคย
หมีดำที่เราเคยมาดูไง
อันนี้อันนี้บอกอันนี้ไม่ต้องบอกไว้ว่า
แล้วเนี่ย โอ้เสือ
เคยมีเรียนตกไปตาย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ย
ว้าย
ล็อกหลังได้
Hello ฟาเกอร์ Hello ฟากฟาก แม่ตัวนี้ใหญ่อ่ะ
เฮ้ย อุ้ยอันนี้ใหญ่เท่ากับสวนเสือศรีราชาเลยอ่ะ นี่แล้วดูนอนดิ นอนท่าดิ นอนท่าสวยด้วย
อืมสวยมาก หนูอยากดูหมีหนูดูหมี อุ้ย หมี หมี
หมีดำไงหมีดำ
ตาจ๋า
กินอย่าเอามือนี่นะกิน
มันใกล้มากเลยอ่ะ
โอ้หมี
หมีดำ ก่อนเปรี้ยวอันนี้กันเนี่ย
นี่เหมือนแต่ก่อนมัน มันเตี้ยกว่านี้เนอะ
หมี
อันนี้แหละ
ไม่หรอกเขาทำไอ้นี่ใหม่ แต่ก่อนมันไม่ได้มีอันนี้ มันมีแต่มันมีแต่ไอ้เล็กๆลงไปอย่างนี้ นี่แบบนี้แหละ เขาทำที่เล่นให้มันใหม่
มีหลายที่เล่นเลย
เนอะเขาทำที่เล่นนี่นี่ให้มันใหม่ใช่ไหมสีนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ สีนี้
กันได้แยกสีจ้ะ
อากาจะให้กินชิมมั่งดีกว่า
อืมแบ่งกันชิม
ชิมอะไร กินชิมมันแค่ครั้งเดียวนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาแม่เจาะให้หน่อย
ถือ
อร่อยไหม
แป๊บนึงครับ เฮ้ยอยากกินอันนี้ว่ามีแบบนมสดเปล่าวะ เท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะแม่เอาไป
กินพาเดินร้านค้า
มีใส่ไข่ไม้เดียว ขอบคุณค่ะ
ไหนอะใส่ไข่อะอยากกิน
ราดจะแยกจ้ะและแยกไปค่ะ น้องเอาตังค์ให้
เหนื่อย
กินตรงรถเราเนี่ยแหละ
ไหน